สวัสดียามแลงครับพี่น้อง มาเจอกันครับ บ่าวจูล่งครับ พี่น้อง พอดีมาหาลูกค้าอยู่ทางบ้านสว่างนะครับ อันนี้ก็ขี่ตามลูกค้าไปอยู่นะครับ อันนี้หลังจากเราตรวจเครดิตแล้ว ต้นหนามแทงครับพี่น้อง อันนี้เป็นถนนอยู่กลางทุ่งนาเลยครับ อำเภออาจสามารถครับ มันจะอยู่เยื้องๆมาทางเมืองสรวงเนาะ เขาจะปลูกไม้ยูคา โอ้ เขางามคักเด้ครับ แต่ว่าบ่แน่ใจว่าเขาน่าจะพามาหลงทางบ่ บรรยากาศดีมากครับ เนี่ย น่าจะมีน้ำ ดินน่าจะอุดมสมบูรณ์ครับ โอ้ย บ่มันสุดความมีหม่องนี้บ่ทันมีน้ำพี่น้อง เลยบ่งามนำหมู่เนี่ย อันนี้งามอยู่ครับ ทุ่งปลา แปลกตรงที่ว่ามันคือมีพวกต้นไม้แบบ เนี่ยพี่น้อง มีกกบักขาม อิหยังก็ผลไม้ป่านะ บักส้มม่อติ แล้วก็มีกกหนามแทงพร้อมไหมครับ อันนี้อุ้มข่อย กกทมก็มีครับ นั่นน่ะ อุ้มข่อยครับ ต้นกระเดา มีต้นแก อันนี้เป็นต้นไม้ประจำถิ่นเลยนะครับ พวกต้นแกจะมีในพื้นที่ที่ของเขาเกิดได้ครับ ต้นแก อันนี้ต้นหว้ามั้งครับ โอ้ ยังความเป็นอีสานอยู่เด้ครับพี่น้อง แถวนี้ พุ้นนะ เห็นไหม มันจะเป็นป่า เขาเรียกว่าหยังนะ ป่าถ้ำ ป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์เนาะ ต้นไม้พวกนี้มันจะเกิดอยู่ครับ ต้นซาด พวกนี้จะเป็นต้นไม้เก่า นี่ต้นหยังนี่ โอ้ ต้นไม้แบบสมัยเก่านะครับ ยังมีอยู่ ยังเกิดอยู่เสยในดินแถวนี้ อันนี้ต้นแกครับ ต้นแกนำข้างทาง โบราณเพิ่นว่าคันได้ถ่านเนาะ เผาถ่านไม้แกนี่ โอ้ หุ่งเป็นตาหน่าย ดีคักเพิ่นว่าครับ ต้นแก จะมีต้นแกเยอะเลย สมัยใหม่เพิ่นก็สิเอาต้นยูคามาปลูกไว้ โอ้ พุ้นน่ะ มีน้ำไหลพี่น้อง ชึบ บรรยากาศดีแท้ มันจะไหลไปห้วยทางนี้เนาะครับ โอ้ ได้บรรยากาศอีหลีครับมื้อนี้ ได้บรรยากาศทุ่งนาคักอีหลี เบิ่งหั่นน่ะ ไปตามไปอย่าพาหลงทางเด้อ มีแต่ทุ่งนาเลยครับ บ่มีฮอดบ้านคน มิดอิ่มซิมเลยบัดนี้ น้ำมันหมดเฮ็ดจั่งใดวะขี่รถมา โอ้โหแต่ว่ามันดีต้องเป็นคอนกรีตหมดแล้วเด้ครับพี่น้อง จะมีต้นแก่อยู่ข้างทาง เขานี่ลำใหญ่เลยครับถอกแล้วพี่น้อง ถอกออกฮวงแล้ว โอ้ไม้แก่นี่ขึ้นหลายดินแถวนี้นี่ดินร่วนดีครับ ดูครับยังมีต้นแก่อยู่ข้างทาง เป็นระยะระยะเลยครับ ถึงจะเอายูคามาใส่กระซ่างครับต้นแก่มันเป็นไม้ประจำถิ่นครับมันก็ยังเกิดขึ้นใหญ่ ได้ตลอดนำทาง กกซาดหรือเปล่าครับตัวเนี้ยเนี่ยต้นแก่ใหญ่ มาถึงทีเด็ดแล้วครับเนี่ยโอ้ Hello Buffalo ครับถึงเวลาเอาเข้าคอกแล้วพี่น้องโอ้มีแต่ตัวอ้วนเลย เนี่ยกกไม้พวกนี้มันสิปะยาม มันสิอยู่ประจำถิ่นไหมครับพี่น้อง เกิด แถวบ้านผมอยู่เขาสิเอิ้นว่าป่าท่ามเนาะป่าท่ามมันจะมีกกไม้พวกจั่งซี้นี่เกิดขึ้นนำกันแท้ เนี่ยต้นไม้แบบนี้แหละครับ นี่ต้น บักขามป้อมหรือบักส้มม่อบ่ แม่นบ่คันบ่แม่นก็อย่าว่าเด้อพี่น้อง มีตรงแพด้วย บรรยากาศ บ่แม่นว่าถ่ายแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาดอกพี่น้องคือทางมันกับ ทางไปนาเนาะมันทางคอ เกี่ยวไปก็เลยพามาเบิ่งครับ แล้วข้าวเพิ่นนี่ก็งามแล้วครับพี่น้องมัน ปลายฝนต้นหนาวแล้วเบิ่ง เอ้า ชีวิตวิถีชาวไร่ชาวนาครับ อยู่